สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดจัดอบรมสื่อออนไลน์ TikTok เพิ่มช่องทางการค้าแก่สมาชิก เสริมพลังเศรษฐกิจในท้องถิ่น เช้าวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายเรืองศักดิ์รัตนโภคาสถิตประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมแอปพลิเคชัน TikTok แก่สมาชิกเพื่อเพิ่มช่องทางการค้าขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดณ ห้องประชุมมิ่งมงคลชั้นสามอาคารสำนักงานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีสมาชิกหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมอบรมราว สามสิบ คน TikTok ถือเป็นแอปพลิเคชันสุดฮิตที่มาแรงสามารถสร้างและแชร์วิดีโอสั้นๆบนโลกออนไลน์และถือเป็นสื่อทรงพลังที่สุดในขณะนี้ซึ่งการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการเพิ่มช่องทางการค้าสามารถนำไปขยายผลในการสร้างรายได้และเพิ่มศักยภาพให้แก่ผู้ประกอบการในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนายเชษฐพัฒน์สิริวัฒนตรการอาจารย์ประจำสาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสารและการจัดการสารสนเทศคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ในปัจจุบันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่า TikTok เป็นสื่อที่ทันสมัยเข้าใจง่ายสามารถสร้างกระแสได้ชั่วข้ามคืนดังนั้นการที่หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นองค์การธุรกิจภาคเอกชนเล็งเห็นความสำคัญในการเสริมพลังการสร้างสื่อออนไลน์แก่สมาชิกซึ่งเป็นผู้ประกอบการจากภาคเอกชนหลากหลายสาขาอาชีพจึงเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของท้องถิ่นในพื้นที่โดยรวมส่งผลต่อภาคเศรษฐกิจย่อมทำให้การค้าในพื้นที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและรวดเร็วหรือเรียกได้ว่ามีอิทธิพลในทางการค้าและส่งพลังซอฟต์พาวเวอร์นำมาสู่ความเชื่อมั่นการลงทุนและเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป
ทีนี้เราจะเห็นว่าคนอ่ะทุกวันนี้เราเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมในห้องนี้ ผมคิดว่าหลายคนอยู่กับมันตื่นมาเด็กทุกวันนี้ตื่นมาปั๊บจับตัว
ในประมาณวันที่ยี่สิบเก้า วัตถุประสงค์ในการจัดงานครับจะให้ กรรมการและสมาชิกหอรวมทั้งผู้สนใจและผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ที่คาดว่าจะมาเป็นสมาชิกหอของเราเนี่ย ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆนะเสริมสร้างประสบการณ์ แล้วก็ อันที่สองก็เป็นเรื่องของการเสริมความรู้ที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงนะฮะผมตั้งหัวข้อเองผมตั้งว่า เรียน TikTok สามชั่วโมงเป็นเลยก็ได้กลั่นกรองแล้วว่าท่านอาจารย์ของการอบรมมากมากมากจริงๆนะฮะ แล้วก็อันที่สามเราก็คาดความสัมพันธ์ต่อกัน กิจกรรมทุกอย่างก็จะนำมาซึ่ง แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือ คาดหวังว่าว่าหนึ่งเรามาแล้วเราได้อะไรสองเรามาแล้วเราสามารถอาจารย์ก็พร้อมแล้วนะครับไม่พร้อมไปกาแฟของอาจารย์เดี๋ยวมานะครับอาจารย์ก็
ผมจะเน้นไปที่ CapCut นะครับ CapCut เนี่ยก็จะตัดต่อง่ายทำไมถึงต้องลงไปที่ CapCut เพราะอะไรครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นมันจะลิงก์หากันง่ายกว่า เพลงต่างๆที่ลงจาก CapCut ไป TikTok มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเพลงบางเพลงใน YouTube เองนะครับเขาก็จะชอบใช้ KineMaster เป็นหลักเหมือนกัน เพราะว่ามันความแต่ละโปรแกรมมันมีความแตกต่างข้อดีข้อเสียยังไงบ้างซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะ เรียนเรื่องของเบื้องต้นเนาะเบื้องต้นผมจะมันสามารถที่จะเชื่อมโยงแพลตฟอร์มกันได้ครับ เช่นเราทำ TikTok ลงลง TikTok คลิปทีนี้เราจะเห็นว่าคนอ่ะทุกวันนี้เราเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่าเดิม ในห้องนี้ ผมคิดว่าหลายคนอยู่กับมันตื่นมาเด็กทุกวันนี้ ตื่นมาปั๊บจับโทร
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกณห้องประชุมพระธาตุขามแก่นศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายชันชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ในการประชุมได้มีการนำเสนอประเด็นในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามและกาฬสินธุ์ดังนี้ แนวโน้มสถานการณ์เศรษฐกิจในระดับต่างๆและแนวโน้มการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนากลุ่มจังหวัด ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกลุ่มจังหวัด แผนงานโครงการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมในพื้นที่กลุ่มจังหวัด ประชาสัมพันธ์การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพัน ยี่สิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด การขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่การเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ความคืบหน้าโครงการก่อสร้างท่าอากาศยานกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ การจัดทำวัตถุประสงค์และทิศทางการพัฒนาในอนาคตของกลุ่มจังหวัดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และโครงการส่งเสริมการค้าการลงทุนด้วยงานวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยีและจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินปิดท้ายข่าววันนี้ที่หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับชมรมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการจับเข่าคุยกับสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กฎหมายการจัดสรรที่ดินและบอกต่อบริการที่ทันสมัย Smart Land แอปพลิเคชันง่ายจบครบทุกเรื่องที่ดิน วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยนายเรืองศักดิ์รัตนโภคาสถิตประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะกรรมการหอการค้าและสมาชิกร่วมกับชมรมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการจับเข่าคุยกับสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับกฎหมายการจัดสรรที่ดินและบอกต่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยพร้อมให้บริการประชาชน นำโดยนายสราวุธศรีสมวงศ์เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด นายชาติอุบลเอื้อกิจนักวิชาการที่ดินชำนาญการพิเศษหัวหน้าฝ่ายทะเบียน นายณัฐนันท์หอมจันทร์นักวิชาการที่ดินชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มวิชาการ นายขจรสว่างศรีหัวหน้าฝ่ายรังวัด และนางชยาดาสิทธิเสนาหัวหน้าฝ่ายอำนวยการณห้องประชุมมิ่งมงคลชั้นสามอาคารสำนักงานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน โครงการจับเข่าคุยกับสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดมีการให้ความรู้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกรมที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดินกฎหมายว่าด้วยอาคารชุดกฎหมายว่าด้วยช่างรังวัดเอกชนกฎหมายว่าด้วยการเช่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมรวมถึงการพัฒนารูปแบบและวิธีการเกี่ยวกับการบริหารงานที่ดินให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดที่ดินในจังหวัดร้อยเอ็ดเช่น การจัดสรรที่ดินเพื่อจำหน่ายพร้อมอาคารประเภทบ้านแถวหรืออาคารพาณิชย์ต้องมีความกว้างไม่ต่ำกว่า สี่ เมตรเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า สิบหก ตารางวา การสร้างถนนสำหรับโครงการขนาดเล็กแปลงย่อยไม่เกิน เก้าสิบเก้า แปลงหรือเนื้อที่ต่ำกว่า สิบเก้า ไร่ถนนต้องมีความกว้างไม่ต่ำกว่า แปด เมตรผิวจราจรไม่ต่ำกว่า หก เมตร ทางเท้าด้านที่ปักเสาไฟฟ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตรทางเท้ายกระดับ การกันพื้นที่เพื่อจัดทำสาธารณูปโภคหรือบริการสาธารณะ เพื่อจัดทำสวนสนามเด็กเล่น หรือสนามกีฬาจำนวนหนึ่งแห่ง โดยให้คำนวณพื้นที่จัดจำหน่ายไม่น้อยกว่าร้อยละห้า โดยไม่แบ่งแยกแปลงย่อย เว้นแต่การกันพื้นที่แต่ละแห่งไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งไร่ โดยต้องมีขนาดและรูปแปลงที่เหมาะสม สะดวกแก่การใช้สอยเป็นต้น และสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดยังเสริมความรู้การบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่ดิน เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีการรังวัดทำแผนที่ โดยวิธีแผนที่ชั้นหนึ่ง ด้วยระบบโครงข่ายการรังวัด ด้วยดาวเทียมแบบจน มาใช้ปฏิบัติงานเพื่อช่วยลดข้อผิดพลาดในการรังวัดที่ดิน เนื่องจากมีความแม่นยำสูงตามค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ สามารถลดขั้นตอนระยะเวลาลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และยังมีแอปพลิเคชัน Smart Land เป็นบริการออนไลน์มิติใหม่ ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการ สิบแปด หัวข้อ บนสมาร์ทโฟนที่สะดวกรวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่ายอาทิ การจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนและรังวัด การตรวจสอบราคาประเมิน การคำนวณภาษีอากรเป็นต้น จึงเชื่อมั่นว่าการจัดโครงการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กฎหมายการจัดสรรที่ดิน และการใช้งานแอปพลิเคชัน Smart Land ของกรมที่ดินในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเสริมศักยภาพให้กับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นำไปวางแผนในการประกอบธุรกิจได้เป็นอย่างดี ส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดโดยรวม และที่สำคัญเป็นการยกระดับการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ จากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษณัฐศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ